พี่เป็นงานชุดเดรสคอวีนะคะ พี่ลูกไม้เป็นเนื้อนี้นะคะ ลูกไม้เป็นเนื้อนี้งานสวยมากพี่แขนนะคะ พี่เป็นแบบนี้ค่ะพี่ ชายนะคะ พี่เนื้อเนื้อลูกไม้นะนี่นะชายเป็นแบบนี้นะคะ พี่อัดพีทข้างล่างให้อย่างดีและซับในเนื้อหนาค่ะ พี่ ด้านหลังค่ะ พี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะคะ ชายอัดพีทให้อย่างดีผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ อกหน้าผ้ารุ่นนี้ ห้าสิบ นิ้วค่ะ พี่ความยาว สี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว สี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ให้พี่แค่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สองสี่เก้า เท่านั้นนะคะ พี่ สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสี ตัวนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชานะคะ พี่จะเป็นสีชานะ สีข้างบนนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีชมพูค่ะ พี่ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเขียวนะคะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ งานสวยมากๆนะคะ พี่ชายอัดพีทให้อย่างดีนะคะ พี่สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีขาวนะคะ จะเป็นสีขาวนะ งานเป็นคอวีนะ สีขาวผ้าไม่บางนะคะ พี่พี่ดูเนื้อลูกไม้นะคะ และซับในเนื้อหนาให้อย่างดีค่ะ ให้แค่ สองสี่เก้า เท่านั้นนะคะ พี่สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีฟ้านะคะ เราเรียกสีฟ้านะ สีนี้สีฟ้าค่ะพี่ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมค่ะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวที่ สี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ สีกรมค่ะ สีดำนะคะ พี่สีนี้จะเป็นสีดำค่ะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสี แดงเลือดหมูนะคะ แดงเลือดหมูงานสวยมากๆ ลูกค้าให้แค่ สองสี่เก้า เท่านั้นนะคะ พี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกะปินะคะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวที่ สี่สิบเอ็ด นิ้ว ชายสวยมากๆ ไม่ได้ตัดชายตรงนะคะ และอัดพีทให้อย่างดีค่ะ เอาไปแค่ สองสี่เก้า นะคะ พี่และสีสุดท้ายค่ะ พี่จะเป็นสี น้ำตาลทองนะคะ พี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ งานเป็นชุดเดทนะคะ พี่คอวีแบบนี้นะ แขนเป็นแบบนี้ค่ะ ชายอัดพีทให้อย่างดี ลูกไม้เนื้อนิ่มซับในเนื้อหนาอย่างดีค่ะ และข้างหลังนะคะ พี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟชายอัดพีทให้อย่างดีนะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว สี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ พี่ให้พี่แค่ สองสี่เก้า เท่านั้นค่ะ